ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันนะ เจ้าชะตา โอ้ชาววันอาทิตย์จ๋า อาจจะต้องเจอบทพิสูจน์ก่อนจะสิ้นปีนะคะที่รักนะ อืม มันจะมีเรื่องให้คิดและให้คิดไม่ใช่ให้คิดนะคะ มีให้คิด โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์อาทิตย์นี้ให้แพลนในเรื่องของการเงิน ดูแลในเรื่องของการเงินทำรายรับรายจ่ายให้ดีนะจ๊ะที่รักนะ เพราะในบางท่านยังมีเขาเรียกว่าอะไรค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะความรับผิดชอบยังเยอะอยู่นะคะ ชาววันอาทิตย์เหมือนมีความคิดอยากได้เงินก้อนสักก้อนหนึ่งมา มาช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ หมุนเวียนในระบบนะคะ อืม มีเรื่องให้รับผิดชอบ มีเรื่องให้คิดนะคะ ปัญหาจะเยอะนิดนึงนะคะ ชาววันอาทิตย์ อาทิตย์นี้เนี่ยต้องสู้หน่อยนะคะที่รักนะ ใจต้องฮึบฮึบต้องเข้มแข็งไว้นะ นะคะ ในบางท่านกำลังที่จะคิด จะหาช่องทาง รายได้ทำอาชีพเสริม โดยเฉพาะด้านงานด้านการออนไลน์ นะคะ ดีนะ บริวารช่วงนี้คนรอบตัวชาววันอาทิตย์มีแต่คนใจร้อนเนาะ มีอารมณ์ร้อนอะไรกันนะ หรือมีเรื่องด่วนๆที่ชาววันอาทิตย์นี่จะต้องออกเดินทางไปนู่นไปนี่อย่างฉับพลันไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะนะ ไหนดูซิ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ ยังมี <laughs> โอ้อยากได้กระดิ่ง ยังมีเรื่องให้ชาววันอาทิตย์คอยลุ้นหอมปากหอมคอ เพราะใบพระอ๋ำหมอจูนนะ อืม ตื่นเต้นไปไหม ไพ่ใบสรุปใบที่สิบ หมายถึงเงินก้อน ใครที่คิดถึงเงินก้อน มีโอกาสจะได้ ใครรอเงินก้อน มีเกณฑ์จะได้ไหม มีเกณฑ์จะได้ มีโชคไหมคะหมอจูน มีโชค มีเกณฑ์มีโชค นี่เห็นไหมคะ เงินก้อน เป็นเงินจากฟ้าก็ได้ เงินจากไหนก็ได้ เงินที่อาจจะได้มาจาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย เงินฟรีๆนะคะ ไพ่ใบสรุปดีนะคะ อืม นะ โอเค มาดูกันนะคะ ในอาทิตย์นี้นะ ของชาววันอาทิตย์ เออ ใครที่ยังแบกภาระ รับภาระก็ยังคงเยอะอยู่ ยังคงหนักหน่วงอยู่ ชาววันอาทิตย์มีความคิดที่อยากจะได้เงินก้อน พยายามที่จะหาช่องทางที่จะเพิ่มเติมเงินในระบบให้ ให้ให้มีเพิ่มเติมขึ้นเนาะ ใครที่รองานอยู่ ก็ยังคงต้องรออยู่ แต่เขาว่าหน้าไพ่เขาเตือนมาว่า อย่าสมัครไว้ที่เดียวนะคะ ที่รักนะ ให้สมัครไว้ สองถึงสาม ที่นะคะ ส่วน เอ่อเจ้าของกิจการอาทิตย์นี้อาจจะมีการประชุมมีการคุยมีการอะไรปรึกษาหารือกันเยอะหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็เตือนว่าถ้าคุยกันในหมู่ของผู้ถือหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุยกันดีๆไม่งั้นจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ความเห็นไม่ลงตัวกันได้นะคะในส่วนของพนักงานประจำเขาบอกว่าเหมือนกำลังรอเงินก้อนนะคะรอเงินก้อนโบนัสหรือเปล่าจ๊ะเหมือนมีลุ้นมีความเครียดว่าเออปีนี้จะได้ไหมเนี่ยโบนัสอะไรอย่างนี้นะคะแต่มันต้องมีเงินได้นะคะหรือกลับกันให้ระวังด้วยนะ มีได้มีเสีย นะมีเกณฑ์ทั้งได้มีเกณฑ์ทั้งเสียเสียเสียเงินก้อนได้เงินก้อนระวังไว้นิดนึงนะคะ การเงินมีการรอการเงินเขาบอกว่าใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ชาววันอาทิตย์พูดดีได้เงินพูดไม่ดีวงแตกเงินก็ไม่ได้วงแตกอีกต่างหากนะคะ อาทิตย์นี้อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ในด้านของงานกินเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะจะเยอะหน่อย นะ ในบางท่านให้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในด้านเกี่ยวกับเรื่องของรถนะคะมีค่า ซ่อมแซมรถมีตรวจสภาพรถอย่างนี้นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้เกิดขึ้น ความรักความรักของชาววันอาทิตย์ให้ระวังมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือพูด ไม่ตรงกันหรือความเห็นไม่ตรงกันโดยเฉพาะอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราบางทีพูดถึงเพื่อนคนนู้นพูดถึงเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับมือที่สาม มือที่สามไม่ได้เกี่ยวกับว่ากุ๊บกิ๊บหรือว่าเออ อะไรอย่างนี้นะมือที่สามคือบุคคลอื่นมีเกณฑ์ว่าชาววันอาทิตย์อาจจะมีการทะเลาะกับคนรักในเรื่องของคนอื่นนะคะ ชาววันอาทิตย์ระวังนะใครที่มีกุ๊บกิ๊บนะคะคุยออนไลน์สองสามคนระวังจะถูกจับได้นะจ๊ะที่รักนะ <laughs> ระวังไว้นะ นะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวัง ปัญหาเกี่ยวกับนอนไม่หลับนอนไม่พอตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ ปวดในอวัยวะทรงกลมปวดหัว ปวดข้อศอก นะคะปวดหัวเข่า นะคะปัญหาอวัยวะทรงกลมพวกนี้ในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ปวดท้องได้นะคะระวังในเรื่องของคำพูดด้วยโชคลาภมีไหมคะหมอจูนบอกแล้วว่าไพ่ใบนี้นะคะเงินออกจากอากาศนะอาจจะได้เงินฟรีๆได้เงินก้อนหรือในบางท่านอาจมีเกณฑ์เสียเงินก้อนสองด้านนะจ๊ะที่รักนะเหรียญมีสองด้านนะ อืมมีเกณฑ์ได้อยู่นะเงินน่ะ สื่อนำโชคได้แก่ เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะแล้วก็ทะเบียนรถคือสื่อนำโชคนะ อืม สีนำโชคได้แก่สีเหลืองทองสีแดงและสีเขียวนะคะชาววันอาทิตย์นะ นะคะฮึบฮึบไว้นะเดี๋ยวอาทิตย์เดียวเองเดี๋ยวอาทิตย์ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวหมอจูนมาบอกใหม่นะคะอาทิตย์นี้ฮึบกันหน่อยนะคะนะสู้ๆนะจ๊ะชาววันอาทิตย์นะ